สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อนเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนนี้นะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณชื่นใจ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะคะ บางคนอาจจะได้ งานใหม่ มีโชคลาภทางด้านการงานการเงินนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหา ติดขัดมีอุปสรรค หรือว่าตกงานว่างงานนะคะ ตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ หรือว่า ได้เริ่มทำธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่ลูกค้าใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมไปถึงบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก หรืออาจจะได้ที่ดินได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินเป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดีมากๆเลยนะ แล้วก็หลายๆคนนะคะในช่วงเดือนนี้นะ เรื่องของวาทศิลป์ปากวาจาคำพูดนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะ เรียกได้ว่าปากพารวยก็แล้วกันนะ ถ้ามีการเจรจาการต่อรองการพูดคุย หรือเป็นงานที่ต้องใช้คำพูดอย่างเช่นลักษณะงานขายงานเซลล์งานพรีเซนต์อะไรพวกนี้นะคะ คุณจะทำได้ดีประสบความสำเร็จมากๆนะ แล้วก็ ในเรื่องของ ฝีมือผลงานนะคะ การแก้ปัญหาต่างๆของคุณน่ะจะเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ บวกกับจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่อาจจะเป็นชาวราศีตุล นะ หรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะเป็นคน ขาวอวบหน่อยนะ แล้วก็เป็นคนใจดีอ่ะ คือ จะมีอยู่สองแบบนะคะ ท่านแรกอาจจะเป็นคนที่ ดูใจดี ดูใจเย็นนะคะ แล้วก็เป็นคนเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ น่าจะช่วยให้คำแนะนำของคุณได้ แล้วก็อีกท่านหนึ่งน่าจะเป็นชาวราศีตุลที่บอกไปก็คือ คนนี้อาจจะเป๊ะหน่อย เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคน <coughs> ให้ความสำคัญกับเรื่องของพิธีรีตอง ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด แต่ว่าเขาจะช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันนะ เขาจะนำความยุติธรรมมาให้คุณ หรือว่าถ้าเขาเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคุณนะคะ เขาอาจจะคอยจับตามองคุณอยู่ คอยดูคุณ แล้วก็ประเมินผลงานให้คุณอย่างเหมาะสมนะคะ ถ้าคุณทำความดีมาตลอดตั้งใจทำงาน คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเขาจะผลักดันคุณได้นะคะ แล้วก็ในหลายๆท่านนะ มีเกณฑ์ที่จะเริ่มได้เก็บเกี่ยวผลจากการลงทุน การลงแรงไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือว่าการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เริ่มงอกเงย เริ่มเห็นผล เริ่มได้รับเงินทองกลับมามากขึ้นนะคะ แม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับที่คุณพอใจ แต่เรียกได้ว่ามีผลตอบแทนเข้ามา มีเงินเข้ามาให้หมุน ให้ใช้ไม่ขาดมือแน่นอนนะคะ แล้วก็ งานที่เด่นในช่วงนี้นะ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มนะคะ หรือว่างานวางแผน งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ธุรกิจ โลจิสติกนะคะ ขนส่ง รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับสินค้าออร์แกนิก เกษตรกรรม ที่ดิน บ้านรถนะคะ ได้หมดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ partner หุ้นส่วน หรือคนรักถ้าทำงานด้วยกันนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่ เอ่อ เขาอาจจะทำให้คุณหนักใจอะไรบางอย่าง หรือว่าลูกน้องหัวหน้า partner หุ้นส่วนอาจจะทำอะไรให้เราไม่ถูกใจ เราต้องลงมือทำเอง เราถึงจะประสบความสำเร็จ อย่าไปใช้ให้คนอื่นทำอะไรแบบนี้นะคะ หรือในบางคนนะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของคนรักครอบครัว มีค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น อาจจะเป็นการไม่สบาย หรือว่าเป็นการเปย์เพื่อความสุขของแฟนเราของคนรักเราก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ ในกรณีที่ใครอยากจะมีรายได้เสริม มีอาชีพเสริมนะคะ มีอาชีพที่สองที่สาม สามารถทำได้นะคะในช่วงเดือนนี้นะ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ลงมือทำ ส่วนเรื่องการเงินก็ขาเข้าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ขาออกอยากให้เตรียมแผนการเงินเตรียมวงเงินสำรองไว้ให้ดี อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายสำหรับครอบครัวแล้วก็คนรักมากขึ้นนะ โอเค ในภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมในรายละเอียดของแต่ละส่วนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ในเรื่องของการงานนะคะ เอ่อ ถ้าใครในช่วงก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ตกงานว่างงานหรือมีการเปลี่ยนงานกระทันหัน แล้วกำลังรองานอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่นะคะ เป็นงานที่คุณถูกใจ เป็นงานที่คุณทำแล้วแฮปปี้ แล้วก็ได้แสดงผลงานได้แสดงฝีมือนะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผลงานของคุณในช่วงเดือนนี้เข้าตากรรมการนะ เออ ถูกใจ ผู้ใหญ่นะคะ เป็นที่จับตามอง ไปไหนก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ ไปสมัครงานก็จะมีคนเรียก ไปสัมภาษณ์ หรือว่ามีโอกาสได้งานสูงนะคะ ส่วนใครที่ทำงาน กลางคืนหรือว่าเป็นงานในลักษณะธุรกิจสีเทาๆในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่างานน่าจะฟื้นตัวมากขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าช่วงก่อนๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คืองานในลักษณะที่เป็นการซ่อมแซมต่อเติมบ้านงานก่อสร้างหรือว่างานที่ซ่อมเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงงาน ไอ ที ต่างๆนะคะในช่วงนี้ก็จะเด่นมากๆเช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสที่จะทำเงินมีลูกค้าเข้ามาให้คุณเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะคุณยังมีผู้ใหญ่ที่เป็นชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันนะคะคอยให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานด้วยก็ได้ถ้าใครมีปัญหาติดขัดนะคะลองเข้าหาผู้ใหญ่เด่นน่าจะเป็นชาวธาตุดินที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะผิวสองสีนะเขาอาจจะดูเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเข้าไปขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาเขาน่าจะช่วยคุณได้นะคะก็เรียกได้ว่าการงานในภาพรวม ดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะถ้าคุณอยู่ในธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจกลางคืนธุรกิจซ่อมแซม แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามหรืองาน entertain รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา งาน ไอ ที งานเดินทางนะคะก็จะเด่นมากๆในช่วงเดือนนี้อ๋อแต่ว่ามีเรื่องนิดนึงที่ต้องระวังนะคะในกรณีที่ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางในเรื่องของการทำงานหรือว่า ให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะยังไงเช็คยวดยานพาหนะหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตารางงานเปลี่ยนแปลงสเก็ตอย่างกระทันหันอะไรแบบนี้หรือว่ามันไม่เป็นไปตามนัดทำให้คุณต้องเปลี่ยนแผนเพราะฉะนั้นอยากให้คุณมีแผนสำรองไว้ด้วยแล้วก็ตรวจตราเรื่องของการเดินทางไว้ให้ดีนะคะรวมไปถึงบางทีอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นจากน้ำฟืนไฟหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานของเรานะคะอันนี้ก็อยากให้ระวังด้วยเช่นเดียวกันนะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะอย่างที่บอกเลยนะว่าหลายๆคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ นะคะหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะก็จะนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วนะคะเรียกได้ว่าดีขึ้น ค่อนข้างจะชัดเจนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นคือในเรื่องของการค้าการเจรจานะคะอาจจะมีลูกค้ามากขึ้นนะมีกำไรมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงงานที่เป็นลักษณะงานธุรกิจประสานงานหรือเป็นตัวกลางให้คำปรึกษานะคะเป็นลักษณะการซื้อมาขายไปหรืองานที่ต้องพูดคุยเจรจากับหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนแบบนี้ช่วงนี้ก็จะทำเงินให้เราได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของเงินขาเข้าอ่ะไม่มีปัญหานะไม่น่าห่วงแต่ว่าในส่วนของเงินขาออกมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของบริวาร อาจจะเป็นครอบครัวหรือตัวคุณเองในเรื่องของสุขภาพนะคะมันอาจจะ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการหรือไม่ได้วางแผนเอาไว้นะแต่มันอาจจะต้องเสียเงินนะคะเพราะฉะนั้นให้วางแผนการเงินให้รัดกุมนะอย่าลืมเผื่อเงินสำรองส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับบางคนกรณีที่ มีใครมาชวนลงทุนทำอะไรพวกนี้อยากให้พิจารณาดูให้ดีๆนะคะเงินของเรานะอย่าอย่าเรียกว่าอะไรอะ คือให้บริหารจัดการเองนะอย่าอย่าคาดหวังว่าเราเอาเงินไปโยนให้คนอื่นแล้วเขาจะทำเงินทำกำไรให้เราได้อะไรแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะสูญเงินเยอะนะคะรวมไปถึงการให้คนหยิบยืมเงินกู้เงินพวกนี้ก็ช่วงนี้ไม่แนะนำนะคะมีโอกาสที่จะไม่ได้เงินคืนกลับมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นดูแลเงินทรัพย์สินของเราให้ดีๆนิดนึงนะเวลาจะใช้จ่ายก็ คิดให้เยอะนะคะหรือว่าจะให้เงินใครจะช่วยเหลือใครบางทีคุณอาจจะใจอ่อนนะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือว่าเอ่อเขากำลังลำบากอะไรแบบนี้นะคะก็อย่าลืมว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะรักษาดูแล เงินของเราให้ดีเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าส่วนขาเข้าเงินดีมากๆเลยนะคะขอให้คุณขยันยิ่งสู้ยิ่งรวยนะเดือนนี้ มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนเลยในเดือนนี้คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะทำให้คุณสับสนได้เลยทีเดียวแต่เท่าที่ดูแล้วอ่ะมันเหมือนกับคุณอาจจะยังไม่ถูกใจใครหรือว่าคุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเนื่องจากว่า คุณยังมีบาดแผลในอดีตอยู่หรือคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุณอาจจะปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปก่อนหรือคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ เอ่อเลือกเอาพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะคะทีนี้ในส่วนของคนคุยสถานะยังไม่ชัดเจน จะบอกว่าในช่วงต้นเดือนนะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เจอกันทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่ดีอาจจะมีการสนิทสนมกันมากขึ้น คนรักของคุณหรือคนคุยของคุณเขาอาจจะใส่ใจดูแลมีการเดินทางมาหาคุณอะไรแบบนี้แต่เมื่อถ้าคุณถามถึงความชัดเจนหรือคุณต้องการสถานะอะไรแบบนี้มันยัง มี ยังไม่เห็นความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเอางี้ละกัน มันยังดูแล้วต่างคนต่างอาจจะยังต้องการความเป็นโลกส่วนตัวสูงอยู่นะคะยังไม่ได้ลงเอยกันโดยการที่คบกันอย่างเปิดเผยแบบนั้นนะคะแต่ว่ามีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกัน นะทีนี้ในส่วนของคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปต่างประเทศต่างจังหวัดเดินทางไกลร่วมกันนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากแฟนหรือคนรักของคุณในเรื่องของการเงินหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เขาจะเปย์แล้วก็พาคุณไปเที่ยวต่างประเทศแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะเอ่อแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่ามีอะไรที่มัน ขัดหูขัดตาขัดใจในระหว่างเดินทางท่องเที่ยวบางทีมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะขอให้ใจเย็นๆนะคะระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์ด้วยนะทุกปัญหามันแก้ไขได้นะคะยังไงให้รักษาพลังบวกพลังความรักความเข้าอกเข้าใจกันต่อไปนะสำหรับคนมีคู่นะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะเดือนนี้อยากให้ระวังมากๆในเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะคะออฟฟิศซินโดรมคุณอาจจะทำงานหนักมากเกินไปนะหรือว่าเป็นลักษณะการทำงานอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆไม่ได้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายหรืออาจจะยืนมากเกินไปปวดแข้งปวดขาข้อเท้า ก็ได้นะคะก็เพราะฉะนั้นอยากให้ระวังนะพยายามลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะในแง่ของการทำงานแล้วก็อย่าทำงานหนักมากเกินไปคือพยายาม balance เรื่องของการพักผ่อนกับการทำงานให้มันเหมาะสมกันนะคะไม่อย่างนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของการกายภาพนวดแผนไทยหรืออะไรพวกนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือเรื่องของถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะโดยเฉพาะ เรื่องของเนื้องอกซีสต์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็ยังไงเป็นไปได้ก็ตรวจสุขภาพบ้างก็แล้วกันเนาะยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ Oracle นางฟ้าของเรานะคะพี่นางฟ้าเขาอยากจะบอกว่าสำหรับชาวราศีเมษนะคุณอาจจะผ่านอะไรมาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะขอให้เก็บทุกประสบการณ์นั้นน่ะมาเป็นวัตถุดิบในการที่จะรังสรรค์ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการนึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่อะไรที่ดีเรายังคงทำต่อไปนะคะรักษาพลังงานบวกแล้วก็ทำดีต่อไป ส่วนอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่เรารู้แล้วว่ามันคือข้อเสียมันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงเราก็แก้ไขซะนะคะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นวัตถุดิบชั้นดีของคุณเลยในการที่คุณจะเขียนบทเขียนชะตาชีวิตบทใหม่ของคุณนะคะแล้วก็ในเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆด้วยในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะปล่อยวางเรื่องในอดีตไปซะนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใสด้วยพลังงานบวกแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มได้รับความยุติธรรมจากกรรมดีของคุณที่คุณทำสะสมมาโดยตลอดแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะเพราะฉะนั้น ใครที่ยังรู้สึกว่าติดขัดอยู่นะคะขอให้ใจเย็นๆนะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะพยายามรักษาพลังใจในแดนบวกเอาไว้ให้ดีนะกรรมดีทำต่อไปนะคะคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับการตอบแทนที่เหมาะสมกับสิ่งดีๆที่คุณทำแล้วนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะเดือนนี้ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญตามที่คุณคาดหวังความตามที่คุณต้องการเลยนะคะสุดท้ายแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใน ราศีของคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ